โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมใหม่ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ก็เป็นเกม Wuthering Waves นะครับผม เกมนี้นะครับจะมีกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมแล้วก็จะแจกของภายในเกมนะครับเมื่อเกมเปิดนะครับ ตอนนี้ยอดลงทะเบียนอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้าน ไอ ดี นะครับผมก็ถ้าถึงยอดต่างๆเนี่ยก็จะมีของรางวัลเพิ่มเติมให้แต่ละยอดนะครับให้กับทุกคนที่มาเล่นในช่วงตอนเกมเปิดนะครับก็สำหรับข้อมูลเกมนี้เบื้องต้นนะครับผมก็จะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผมเป็นเกมคล้ายๆแนว Genshin Impact นะครับผมเกมที่ผมรักนะครับก็สายฟรีอยู่สบายแน่นอนนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมและตอนนี้ตัวเกมก็มีกิจกรรมหน้าเว็บนะครับสามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผมแจกของรางวัลต่างๆนะครับรวมถึงระบบ Echo นะครับผมหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผมหรือ monster ที่ช่วยเราในการเล่นนะครับเป็นตั๋วห้าดาวนะครับผมแจกให้ฟรีๆเลยนะแจกตั๋วมาให้เราสุ่มฟรีๆเลยนะครับผมวันละสิบตั๋วนะฮะก็มีรายละเอียดขั้นตอนการทำยังไงบ้างก็รับชมกันได้เลยครับผมอ่าตอนแรกนะครับผมเริ่มแรกมาเลยนะฮะเริ่มแรกเลยนะครับผมให้เรามาที่หน้าเว็บนะครับผมทางผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างล่าง description นะครับเมื่อเรามาที่หน้าเว็บแล้วก็ทำการล็อกอินนะฮะตรงนี้นะครับอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วทำการล็อกอินอีเมลที่เราสะดวกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Google X หรือว่า Apple นะครับผมหรือเราจะสมัครใหม่ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับส่วนผมจะล็อกอิน Google นะครับอ่าโอเคเมื่อเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วให้ไปที่ขวามือนะครับกดลูกศรไปปุ๊บเขาก็จะมีรายละเอียดกิจกรรมนะครับเมื่อยอดลงทะเบียนครบห้าล้านสิบล้านสิบห้า ยี่สิบ สามสิบล้านเราก็ได้ของรางวัลตามนี้นะครับผมคิดว่าเขาน่าจะแจกทุกคนที่มาเล่นตอนเกมเปิดนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ของรางวัลเพิ่มเติมก็ช่วยกันลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ได้เลยนะครับตอนนี้ยี่สิบเก้าล้านนะครับผมเยอะมากๆนะจากทั่วโลกนะครับไปกันต่ออ่านี่คือกิจกรรมที่เราสนใจนะครับเป็นการได้ตั๋วมาสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับผมผมเรียกง่ายๆสัตว์เลี้ยงนะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วในเกมเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยมันก็สามารถไปจับเองได้นะครับในเกมนะก็จะมีคุณสมบัติมาช่วยเราในการเล่นนะครับคิดว่าในเกมน่าจะมีกาชาพวกนี้ด้วยนะไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยเขามีมาให้เราสุ่มฟรีนะแค่ร่วมกิจกรรมแชร์ข้อมูลต่างๆที่หน้าเว็บนะครับผมโดยกิจกรรมนี้จะอยู่ถึงวันที่หกมิถุนายนนะครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะไม่แน่ใจว่าเทียบกับประเทศไทยจะอยู่ที่กี่โมงนะครับผม ประมาณนี้เราก็กด enter ไปเลย อ่าแล้วตอนนี้ก็อย่าลืมปิดเสียงเว็บก่อนนะครับผมเพราะว่าเสียงเว็บมันค่อนข้างหนวกหูนะฮะอ่าเราก็ทำการกด enter นะครับผม ตรงนี้ เขาก็จะทำเขาก็จะให้เราล็อกอินอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเราจะจะเป็นการให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแนะนำให้เลือกเซิร์ฟ S E A นะครับเพราะว่าเอเชียเนี่ยมันจะเป็นพวกไต้หวันฮ่องกงต่างๆนะฮะเซิร์ฟ S E A ก็จะเป็น Southeast Asia นะฮะตรงนี้นะครับก็เลือกเลยเสร็จแล้วก็จะมีตัวละครชายหญิงให้เราเลือกนะ คล้ายๆเกนชินเลยครับผมเป็นตัวละครหลักนะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีส่วนสำคัญในเกมสักเท่าไหร่ น่าจะเป็นตัวพวกไว้เดินเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผม อันดับแรกนะครับผมเราไปที่ mission เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ mission ปุ๊บ ก็จะมี Daily Mission กับ Special Mission นะครับผม Daily ก็คือเราสามารถทำได้ทุกวันนะ ก็คือ login เราก็ได้สี่ใบแล้วแน่ๆนะครับผม รวมถึงแชร์นี้ง่ายๆนะ กดแชร์ปุ๊บก็ได้เลยอีกสองใบนะ เป็นหกใบนะครับผม ส่วนนั้นสองอันเนี่ยนะครับ เราต้องมีทำการสุ่มก่อนนะครับผมก็จะได้ Echo นะ มันเรียกว่า Echo นะครับไอตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ Echo นะ เราต้องทำการสุ่มก่อนนะ ถึงจะมีนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีสักตัวนะครับ ก็เดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปก่อนนะ ไปดูข้างล่าง Special Mission นะครับผม ง่ายๆนะ Pre-register ทำง่ายๆ กดลงทะเบียนได้เลย มันก็จะผ่านเลยนะครับ แล้วก็อันต่อไปนะผมให้ลงมาล่างสุดนะ กด follow ช่องทางต่างๆนะครับ ของตัวเกมนะครับ พวกนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะ เมื่อทำการ follow ทั้งหมดเรียบร้อยนะ เราจะได้ตั๋วมาอยู่ที่ ยี่สิบ ใบนะในวันแรกนะครับ อันนี้ถ้าเริ่มช้าเริ่มเร็วก็จะเสียเปรียบนิดนึงนะ เพราะว่ามันได้วันละสิบใบฟรีๆนะฮะ ตรงนี้เมื่อเราได้ ยี่สิบ ใบแล้ว ก็ทำการสุ่มเลยนะ แนะนำให้สุ่มทีละสิบนะครับ เพราะว่ามันจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราใช้ตั๋วแค่เก้าใบในการสุ่มนะฮะ ก็ไปเริ่มไปเลย ยิ่งเกลือสุดๆนะครับผม สีม่วงยังไม่ออกเลยนะตัวผมเนี่ย ดูเลย สีฟ้าล้วนๆนะครับ ไม่เป็นไรไปต่อ อ่า สีม่วงมาหนึ่งเกลือขั้นสุดของจริง ไอ ดี นี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มนะ แล้วก็ไปที่ mission ต่อนะฮะ อ่า mission สองอันนี้นะครับผม มันจะเป็นการให้เราแชร์การ์ด Echo นะฮะ ก็กดแชร์นี่ แล้วเราก็เลือกตัวที่เราจะแชร์นะครับผม กดแชร์นะครับ ไปที่ช่องทางโซเชียลมีเดียหรือว่า Copy Link นะครับ ไปแปะในกลุ่มต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับผมก็จะเป็นกลุ่ม unofficial นะครับผม เพราะว่าเพจ official เนี่ยเขายังไม่มีทำของประเทศไทยขึ้นมานะครับ ก็เป็นกลุ่มสำหรับเกมนี้นะ ก็ไปเอาลิงก์ไปแปะในกลุ่มได้นะ ถ้ามีคนกดเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้กิจกรรมนั้นไปด้วยนะครับผม โอเค ก็ตรงนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม กดแชร์ปุ๊บ อันนี้ผมยังไม่มีไปแปะลิงก์นะ มันก็เลยยังไม่ขึ้นว่าเสร็จนะครับผม อันนี้ก็ทำไม่ยากนะผม ถ้าเราทำสี่ quest แรกได้ทุกวันนะครับ เราก็ได้ตั๋วสุ่มวันละสิบเลยนะฮะ สุ่มได้วันละรอบเนี่ย ซึ่งโอกาสออกทองเนี่ยสำหรับผมคิดว่ามันออกไม่ยาก เพราะว่าผมลองมาหลาย ไอ ดี แล้วนะครับผม ไอ ดี นี้ผมมาทำให้ดูอีกรอบนะ จะได้อัดคลิปไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วน Echo นะครับผมก็มาที่ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีบอกว่าเราได้ตัวอะไรมาแล้วบ้างนะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นของรางวัลเมื่อเราสะสมครบนะครับ นี่นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะได้ไม่ยากนะ สามสิบ นะครับผม ส่วนตัวที่เรามีก็จะมากดดูได้ที่กระเป๋านะฮะตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเกลือสุดๆนะครับผม ไอ ดี นี้นะสีเขียวสีฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ไม่เป็นไรมันสุ่มได้วันละสิบอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะครับผม สมมุติว่าเราได้ตัวที่เราต้องการมาแล้วนะ สมมุติผมเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม แล้วกดเลือกนะครับผม select ปุ๊บนี่นะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้ในหน้าแรกของเรานะครับผม แล้วถ้าเราทำการกดล็อกนะครับ เพื่อนๆไม่ชัวร์อย่าเพิ่งกดล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะถ้าเราล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะปลดล็อกไม่ได้นะครับผม เท่าที่ผมลองมานะ มันปลดไม่ได้นะครับผม แล้วตัวที่เราล็อกตรงเนี้ยตัวเกมก็จะส่งให้เราตอนที่เซิร์ฟเวอร์เปิดอย่างเป็นทางการนะผม เราก็จะได้ตัวนี้ไปก็แนะนำให้เป็นตัวสีทองจะดีกว่านะครับผม สุ่มให้ได้ตัวทองแล้วค่อยมากดยืนยันตัวนี้หรือเอาตัวที่เราชัวร์ๆนะครับผมว่าเราอยากได้แน่ๆนะ มากดเลือกแล้วมาไว้ตรงนี้ค่อยกดล็อกจะดีกว่านะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับผมได้ตั๋วสุ่มวันละสิบแน่ๆแล้วนะครับ มาลองสุ่มกันได้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังรอเกมนี้อยู่นะครับผมส่วนตัวผมที่เป็นแฟน Genshin Impact อยู่แล้วนะครับผมก็คิดว่าจะเล่นเกมนี้แน่ๆนะครับผมถ้าลองเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วติดใจนะครับผมก็คงเล่นยาวๆนะครับผมเพราะว่าผมเป็นผู้เล่นสายฟรีสำหรับทุกเกมอยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นสายฟรีหรือสายเติมน้อย สามารถกดติดตามหรือเล่นตามผมได้เลยนะครับผมก็จะมีทริคดีๆสำหรับสายฟรีมาแชร์กันให้ตลอดนะครับถ้าผมเห็นว่าเป็นประโยชน์นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก่อนจากกันฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับผม ไว้เจอกันตอนเกมเปิดครับผมวันนี้สวัสดีครับ